สวัสดีค่ะวันนี้ก็พบเหล็กแว่นค่ะ แล้วก็แฟบค่ะ แต่วันนี้แฟบเขาจะมาโชว์ลีลาค่ะลีลาอะไรแฟบ ลีลา Scooter ไฟฟ้าครับ แต่ตอนนี้มันไม่ได้เป็นไฟฟ้าไปได้เรียบร้อยนะครับ
ขี่ทั้งวันเจ็บมือ
ทำไงอะแฟบจะโชว์อะไรฮะ แล้วแว่นต้องเดินไหมวะ
ไม่ต้องอ่ะเก็บกล้องไม่ได้
แฟบดิบโชว์ได้ไหมอะ แฟบ ตอนนี้แฟบไปตรงถึงร้าน เจ๊ปิ๋วเนื้อย่างนะฮะ แต่อีกสักแป๊บก็จะกลับมา มายังฮะ อยู่ไหนวะ ไปไหนได้แฟบ แฟบ หายไปแล้วฮะ ตอนนี้น้องแฟบหายไปแล้ว กินกาแฟต่อฮะ ได้ยินเสียงแต่ฮะเอามาแล้วครับมาพร้อมเลยเป็นแฟบ โอ้ยอย่ามีบีบแต่แบบ bye bye กล้องเลยแบบ bye bye กล้องหน่อยดิ bye bye กล้องหน่อยดิ
ไฟเลี้ยวด้วย
นานมีเสียงด้วยเว้ยไอ้ยาเฟี้ยวอ่ะเนี่ย
เนี่ย
เอา มีด้วยวะ
มันต้องใช้ขามันไปช้า
มันต้องคำถอเอาแหมเพราะว่ามันไม่ได้ชาร์จแบต ไปไหนแล้วครับแฟบศูนย์ไปแล้ว แฟบ หายไปไหนแล้ววะ หายไปแล้วมันพัด แฟบไปแล้ว เดี๋ยวมันขอกินกาแฟก่อนนะ พักเบรก แฟบอย่าไปล้มกลางถนนดิ แฟบอย่าขี่กลางถนน กลางถนนแล้วแฟบเดี๋ยวฟ้องแม่จูนนะ
แดดร้อน
ร้อนดิ
เข้าร่มก่อน
โคตรร้อนอ่ะโคตรตึงอ่ะโคตรตึงอ่ะ
โคตรร้อน
เอาพัดการ์ตูนของมันไปเล่นนะมันพังแล้วมันนั้น แต่ว่ายังพอใช้ได้อยู่
ที่อยู่บ้านทวดนะ
ฮะ
ที่อยู่บ้านทวดนะ
อะไรอ่ะ
อยู่บ้านทวดตอนนี้
แฟบเหรอ โปรโมทร้านห่อหมกเราหน่อยฮะ ห่อหมกครับห่อหมกปลาย่างรสเด็ดครับตอนนี้ของดีมีน้อยฮะห่อหมกเด็กแว่นของดีมีน้อยเหลือ2 อันสุดท้ายใครอยากได้มาตำฮะก่อนมันจะหมดถ้าหมดอดกิน
ขอให้มันจะหมด
ตอนที่มันจะหมดครับ อย่ามาแบบเศร้าใจไม่ได้แบบมันหมดเร็วมากมันเดอะแฟตนะ หมกเรา ของดีมีน้อย
ข้างในมีไหมเหรอ
หมดแล้วของดีมีน้อยนะ กินกาแฟต่ออีกหน่อย
กินด้วย
กินกาแฟเดี๋ยวเด้อ
แมสก่อนร้อน แล้วก็ประกัน
ไปไหนต่อฮะ
ให้ดูไปเลย
เร็วไปโอ้ ไปแล้วแฟบโอ้โห เลี้ยวหันเลี้ยวเข้าไปในซอยวัด ไปตามมันไปไหนอะแฟบอะ จะไปไหนวะ เข้ามาในรูฮะ รูแห่งความลับฮะตามมาถ่ายแฟบไง
เดี๋ยวที่เรียนเนี่ย
ตามมาถ่ายแฟบไงเกาะติดชีวิตแฟบ โอ้ยเดี๋ยวล้มหน้าแหกแบบ
โอ้ย ขับไปเลยได้สองครั้ง
ชอบไฟเลี้ยวอ่ะ ไฟเลี้ยวเท่
ปิดสุดแล้วนะ ปิดสุดแล้วนะ
ลุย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 น้ำเนอะแบบ ลุยน้ำเนอะ
นี่คือปิด
แบตสุดละ
สุดนี่คือแค่นี้
ชาร์จมันชาร์จแบตไม่เต็มเมาอ่ะ
ตายแล้วตั้งนาน
ปก ติมันต้องลั่นกว่านี้นะไอ้คันนี้เห็นน้องคิวขับอ่ะ
แช่แล้วแต่เมื่อวาน
จริงเหรอแสดงว่าแบตไม่เข้าแล้ว เหมือนโทรศัพท์อ่ะถ้าแบตไม่เข้ามันก็เข้าช้าไม่เต็มเห็นไหม
ก็ปล่อยมันขึ้นไฟอยู่ มีไฟหน้าด้วย เนี่ยนี่คือยังปิดไม่ได้เพราะปิดกุญแจอยู่ปิดกุญแจใช่ไหมเนี่ยมันไปไม่ได้
ไม่แบบ ไม่ อ๋อปิดกุญแจมันจะบิดไม่ได้ใช่ไหมต้องหมุนกุญแจก่อนโอเค
เปิดไปได้แล้ว แล้วก็ถ้าเปิดอีกรอบหนึ่ง ไฟหน้า
เด็กแว้นไม่เข้าใจอ่ะ
ไม่เข้าใจอ่ะ นี่ปิดอยู่เปิดบิดไม่ได้
เป็นคนเข้าใจอะไรยาก
เปิดไปได้
เป็นคนไม่เข้าใจอะไรเลย
อันที่สามบิดอันที่สาม
ในชีวิตเนี้ย
บิดที่สามคือมีไฟหน้า ถ้าเราจะปิดก็ ถ้าเราเปิดไฟหน้าอยู่ถ้าเราจะปิดหมดเลยทั้งเครื่อง นี่จะเลย้
โอ เฟี้ยวอ่ะมันเป็นระบบใช่ไหม แบบทำของลุงคิวพังนะ
ไปเลยไป
จะไปไหนต่อแบบ เดินมาหน้าร้านของหมกที่แบบมาโปรโมทร้านของหมกเลยดิ แป๊บ แป๊บมานี่ก่อน แบบตูนนะ เดี๋ยววันมากินห่อหมกเอ้ยไม่กินห่อหมกกินกาแฟต่อ โอ้มีการลงหลุมอะ ตกหลุมอากาศ เล่นกลางแดดได้ดำมาแบบ รถถังไปไหนวะ ไปโรงเรียนเหรอ แฟบมาทางนี้ดิแฟบ มาทางนี้ แฟบมาทางนี้ เด็กว่าน้องเดินแล้ว แฟบเข้าไปในรูเนี่ยเดี๋ยวพระออกมาแล้วเห็นไหมออกมาดูเข้าไปดู
พระขมวดคิ้ว พระขมวดคิ้ว
เออออกไปดูยุ่งกับมัน แฟบระวังนะ